บอกฉันอย่างสิ นายจะไปไหนก็ได้ ข้ามไปอีกไทม์ไลน์ ข้ามไปอีก universe ทำไมนายอยากอยู่ที่นี่ เพื่อปกป้องโลกนี้
ก็เพราะว่านี่คือโลกที่แม่ของผมอยู่ ผมจะไม่ยอมเสียแม่ไปอีกครั้ง เวลามีรูปแบบของมัน ช่วยไม่ได้ที่จะมีชีวิตอีกครั้ง ด้วยผู้คนที่แตกต่าง โลกที่แตกต่าง ดึงดูดเข้าหากันเหมือนกับแม่เหล็ก นั่นมันหน้าฉัน นายขโมยหน้าฉัน
ถ้านายย้อนกลับเข้าไปในอดีต นายไม่รู้หรอกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นตามมา
บรูซผมแก้ไขได้นะ
แต่นายก็อาจจะทำลายทุกอย่าง
เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้น ฉันทำลายจักรวาลจนหมดสิ้น ซาร์
พวกเรากำลังรอนายอยู่
ฉันสร้างโลกที่ไม่มี metahuman และตอนนี้ไม่มีใครคอยปกป้อง
จะให้ช่วยไหม
โอ้ นายคือ
ใช่ ฉันคือแบทแมน
ถ้าฉันลบล้างสิ่งที่ทำไม่ได้ ฉันก็กลับไปไม่ได้ โลกนี้อาจจะไม่มีอนาคตนะ ไม่ เอายังไงดีแบทแมนแล้วจะทำยังไงดี
พยายามอย่ารีบตาย
นั่นไม่ใช่คลาร์ก
ฉันชื่อว่าคาร่า
ฉันชื่อเราชื่อแบร์รี่ แบร์รี่นายกำลังทำอะไรเก็บรูปไว้ให้เด็กๆดูไง